นายเดี่ยวคนชิวชิว EP 87 นำเสนอ สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวชิวนำเสนอเมนู ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ ต่างๆ และขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่คือวัตถุดิบ ในการทำ ไก่ผัด กระเทียมพริกไทยนะครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วยนะครับ ไก่ ส่วนอกนะครับ2ชิ้น กระเทียมสับ พริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระทะนะครับ ตั้งเตานะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เมนูง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา กระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ทำการผัดกระเทียมนะครับ ให้กระเทียม เริ่มสุกเริ่มหอมนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ที่เราหั่นชิ้นไว้ ใส่ลงไปผัดนะครับ รวนผัด ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ค่อยๆไปก่อน ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อไก่สุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน นี้เมื่อเราผัด รวนไก่มาได้สัก พักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะทำการพลิก คนพลิกนะครับ เนื้อไก่เราไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็ทำการ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนู ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ ก็ทำการตั้ง ไฟไปอีกสักพักหนึ่ง เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำตามก็ ลองติดตามดูคลิปได้นะครับ ถ้าติดตามดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ เมนูนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยาก ถ้าใครจะ รวนผัด ไปให้แห้งๆเลยก็ได้นะครับ หรือใครที่ชอบเป็นแบบน้ำขลุกขลิกหน่อยเอาไว้คลุกข้าวก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะใส่นี่นะครับ พริกไทยนะครับ ใครชอบมากก็ใส่มากนะครับพริกไทยยิ่งใส่มากยิ่งหอมนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับ นี่นะครับก็เป็นเมนู ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ นี่เราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ แล้วก็ประดับไปด้วยใส่ผัก แต่งจานนิดนึงนะครับให้ดูสวยงาม ผักใบเขียวนะครับ เพิ่มสีสันให้เมนูอาหารเรานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ เมนูนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ลองดูคลิปแล้วก็ลองทำตามดูได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นหน้าตาของ ไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะครับ ที่เรา ทำเสร็จแล้วแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ เมนูนี้ก็อย่างที่บอกนะครับทำไม่ยากใครๆก็ทำได้ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ